วาโทโนอะมะมะวาวา
กราบสวัสดีคุณผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ ผมนัทพุทธคุณรายงานตัวครับ เดี๋ยววันนี้จะสรุปเรื่องราวอาคมของทั้งสี่เสือที่เราเห็นกันในภาพยนตร์ให้ฟังกันครับ แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปรับฟังกันในคลิปนี้ครับ ตามความเชื่อเกี่ยวกับคาถาอาคมหรือของขลังในตอนนั้น ทั้งผู้พิทักษ์สันติราษฎร์รวมไปถึงเหล่าเสือร้ายโจรเลว ต่างก็มีวัตถุมงคลและวิชาความรู้ด้านไสยเวทซึ่งความนิยมนี้เริ่มมาจากความสนใจของพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ แม้ท่านจะเป็นเชื้อพระวงศ์ ซ้ำยังเป็นนักเรียนอังกฤษ เมื่อกลับมาจากอังกฤษ ท่านก็เข้ารับราชการในกระทรวงทหารเรือ อีกทั้งพระองค์ยังสนพระทัยในศาสตร์ต่างๆอีกหลายแขนง ซึ่งหนึ่งในที่พระองค์สนพระทัยก็คือไสยศาสตร์ โหราศาสตร์ และพุทธคุณของพระเครื่องต่างๆ เริ่มจากที่พระองค์ได้รับพระเครื่องของในหลวงหน้าวัง จากพระราชวงศ์เธอ พระองค์เจ้าวิบูลย์พันนรังสี พระราชโอรสในกรมพระราชวังบวรวิชัยชาญ หรือวังหน้าในรัชกาลที่ห้า กรมหลวงชุมพรได้รับสั่งให้ยิงปืนใส่สามครั้ง แต่ปืนกลับยิงไม่ออก ทว่าเมื่อหันปากกระบอกปืนยิงขึ้นฟ้ากลับยิงออก และเมื่อเรื่องราวของกรมหลวงชุมพรถูกพูดถึง ทำให้ชายหนุ่มวัยกระทงในยุคนั้นต่างปรารถนาเครื่องรางของขลังและเรียนรู้คาถาอาคม เพื่อให้เป็นชายชาตรีเหนือผู้คนธรรมดา สำหรับคาถาของพี่ใหญ่อย่างเสือฝ้าย ซึ่งก็คือคาถาตวาดฟ้าป่าหิมพานต์ในภาพยนตร์เรื่องขุนพันสองและสามหรือในภาพยนตร์เสือเราจะเห็นเสือฝ้ายสวดคาถาวาโทโนอะมะมะวาวา ซึ่งเป็นคาถาที่เชื่อกันว่าใช้ทางด้านมหานิยมหรือมหานะจังงัง โดยเชื่อกันว่าต้องสวดให้ครบ ยี่สิบเอ็ด จบ และนอกจากนี้ยังเป็นคาถาที่เกี่ยวข้องกับวันที่ห้าของสัปดาห์ นั่นก็คือวันศุกร์ ดังนั้นจึงเป็นบทสวดประจำคนเกิดวันศุกร์ ซึ่งก็อยู่ในพระคาถาอิติปิโสแปดทิศ ซึ่งพระคาถาอิติปิโสแปดทิศมีพุทธานุภาพหลายด้าน โดยเฉพาะอยู่ยงคงกระพัน แขวคลาด และคุ้มครองป้องกันภัย ไม่แน่ใจว่าเสือฝ้ายนั้นเกิดวันศุกร์หรือเปล่า แต่ในชีวิตจริง เสือฝ้ายนั้นบูชาพระปรุหนัง เช่นเดียวกับขุนพันธรักษ์ราชเดชก็บูชาพระปรุหนังเช่นกัน ท่านขุนพันธ์แขวนพระเครื่องปรุหนังติดตัวเป็นองค์ประธานของพระเครื่องอีกหลายองค์ในสร้อยเส้นเดียวกัน แม้ว่าจะเกษียณอายุแล้วก็ตาม ท่านขุนพันธ์ก็ยังแขวนพระปรุหนังติดตัวเสมอ พระเครื่องปรุหนังเป็นพระเครื่องสมัยอยุธยาตอนต้น สร้างขึ้นในช่วงสงคราม ซึ่งมีพุทธศิลป์งดงามมาก มีสร้างทั้งชนิดเนื้อชินและเนื้อชินปนตะกั่ว รวมไปทั้งเนื้อดินเผาอีกด้วย ซึ่งพบครั้งแรกที่กรุวัดพุทธไทยสวรรค์เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ และได้ค้นพบในวัดอื่นอีกหลายวัดที่จังหวัดอยุธยา มีชื่อเสียงด้านแคล้วคลาดคงกระพันชาตรีและมหาอุด เสือฝ้ายนั้นสวมพระปรุหนังจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต ว่ากันว่าตำรวจต้องเอาพระปรุหนังออกจากคอเสือฝ้ายก่อน ถึงจะสังหารเสือฝ้ายได้ ต่อมาคือกระสุนคดของเสือใบ กระสุนคดนั้นมีที่มาจากเรื่องเล่าเรื่องหนึ่ง ในสี่สุดยอดวิชาต้องห้ามของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า ที่ไม่สามารถถ่ายทอดให้กับกรมหลวงชุมพรได้ ได้มีบันทึกว่าเมื่อกรมหลวงชุมพรเสด็จประพาสตากอากาศทางเหนือ โดยได้มาจอดเรือพักเทียบท่าที่วัดปากคลองมะขามเฒ่า พระองค์เห็นหลวงปู่สุขลงมาดูเด็กวัดตัดหญ้าบริเวณดงกล้วย โดยท่านเอาหัวปลีที่กองอยู่มาลูบๆคลำๆสักครู่ก็วางลง หัวปลีนั้นก็กลายเป็นกระต่ายวิ่งเพ่นพ่าน และมีกระต่ายตัวหนึ่งวิ่งมาถึงที่พระองค์ประทับ เมื่อพระองค์ทรงจับกระต่ายนั้นขึ้นมา กระต่ายก็ได้กลายเป็นหัวปลีดังเดิม จากนั้นกรมหลวงชุมพรจึงเสด็จไปนมัสการหลวงปู่สุข เมื่อพระองค์ทรงเลื่อมใสในหลวงปู่สุข กรมหลวงชุมพรก็ฝากตัวเป็นศิษย์ หลวงปู่สุขเองก็รักใคร่เมตตาพระองค์ จึงถ่ายทอดวิชาต่างๆให้ กระสุนคดหรือที่บางพื้นที่เรียกกันว่าทางคด เป็นหนึ่งในสี่มหาวิชาที่หลวงปู่สุขไม่ยอมสอนให้กับกรมหลวงชุมพร ซึ่งวิชานี้หลวงปู่สุขเคยแสดงให้พระองค์ทอดพระเนตร เมื่อครั้งที่หลวงปู่รับนิมนต์ไปพักที่วังนางเลิ้ง โดยหลวงปู่สุขเสกลูกปืนลูกเดียว ยิงใบบัวในสระทะลุทุกใบ ซึ่งคันกระสุนวิเศษที่ใช้ยิงทางคดนี้ทำมาจากไม้ที่ถูกฟ้าผ่า โดยหลวงปู่ท่านจะทำขึ้นด้วยมือท่านเอง ปัจจุบันอยู่ที่วัดศรีวิชัยวัฒนาราม จังหวัดชัยนาท ที่หลวงปู่สุขไม่ยอมสอนให้กรมหลวงชุมพร เพราะว่าวิชานี้นับว่ามีอันตรายอย่างสูง เพียงเสกลูกปืนลูกเดียว ยิงเข้าไปในกองทัพข้าศึก ทหารจะล้มตายทั้งกองทัพ ซึ่งนอกจากทางคดแล้วยังมีอีกสามวิชาคือ เสกขี้เถ้าเป็นไฟประไลกัน เสกข้าวสารให้กลายเป็นภูเขา และเสกทรายให้กลายเป็นน้ำ ซึ่งสี่วิชานี้คือการควบคุมธาตุสี่ เสกข้าวสารให้เป็นภูเขา คือการควบคุมดิน เสกทรายให้เป็นน้ำ คือการควบคุมน้ำ ทางคดควบคุมลม และเสกขี้เถ้าเป็นไฟประไลกัน คือการควบคุมไฟ สำหรับเสือมเหสวนนั้นเป็นผู้ที่มีความสนใจในด้านวัตถุมงคล พระเครื่องที่บูชาติดตัวขณะนั้นก็จะมีพระกำแพงเขย่งพระโมคคัลลาพระเศียรบาทวัดสามปลื้มและพระมเหสวนพิมพ์ใหญ่และยังสนใจด้านวิชาอาคมทั้งสายเขมรและสายแขกเล่ากันว่าก่อนออกปล้นเสือมเหสวนจะต้องทำพิธีกรรมเพื่อสร้างความเชื่อมั่นและขวัญกำลังใจให้แก่ลูกน้องทำน้ำมนต์เสี่ยงทายหากหยดน้ำตาเทียนลงในกระแป๋งหรือถังน้ำมนต์แล้วเกิดไฟลุกไหม้ที่ก้นถังจะถือว่าเป็นรางร้ายห้ามออกปล้นแต่ถ้าหากไม่เกิดอะไรขึ้นจะถือว่าเป็นรางดีออกปล้นแล้วจะไม่เป็นอะไรความเข้มขลังของวิชาอาคมของเสือมเหสวนคือตัวเขาเคยถูกยิงที่บ้านเก่า คืออำเภอวิเศษชัยชาญซึ่งปัจจุบันก็คืออำเภอสามโก้จังหวัดอ่างทองด้วยอาวุธปืนซึ่งกระสุนปืนยิงถูกแขนข้างซ้ายและกะโหลกศีรษะส่วนหน้าจนแตกจนทำให้กระหม่อมยุบและที่หน้าผากเข้าเพียงเล็กน้อยมีเลือดออกแต่กระสุนไม่ฝังในทำให้เชื่อว่าเขามีความคงกระพันปืนยิงไม่เข้าพระมเหสวนนับเป็นพระเครื่องยอดนิยมต้นๆของจังหวัดสุพรรณบุรีได้รับการยอมรับและยกย่องให้เป็นหนึ่งในพระยอดขุนพลของเมืองไทยซึ่งมีการค้นพบเฉพาะกลุ่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุเท่านั้นโดยจุดเด่นประการแรกของพระมเหสวนอยู่ที่พิมพ์ทรงที่ออกจะแปลกต่างไปจากพระพิมพ์อื่นๆที่เห็นกันอยู่ทั่วไปซึ่งต้องยอมรับในภูมิปัญญาไทยสมัยก่อนที่สามารถรังสรรค์ชิ้นงานประติมากรรมด้วยความชาญฉลาดโดยปัญหาข้อหนึ่งของพระเนื้อชินคือส่วนพระศอขององค์พระมักจะบอบบางทำให้เปราะและแตกหักง่ายผู้สร้างจึงแก้โดยการเอาส่วนที่เป็นพระศอขององค์พระอีกองค์หนึ่งนั่งสวนทางกันดังนั้นส่วนที่เปราะคือพระศอจึงไปอยู่ในส่วนที่เป็นพระเพลาของพระอีกด้านหนึ่งสามารถลบล้างในส่วนที่เปราะได้อย่างสิ้นเชิงและจุดเด่นประการที่สองก็คือเรื่องความเข้มขลังด้านพุทธคุณเป็นที่เลื่องลือ โดยมีตำนานกล่าวกันมาว่าหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองในแถบภาคกลางของเมืองไทย เช่นชัยนาทอุทัยธานีและสุพรรณบุรีได้เกิดชุมโจรออกปล้นสะดมชาวบ้านอย่างชุกชุม จนเป็นที่หวาดผวาแก่อาณาประชาราษฎร์ทั่วไปครั้นพอตกกลางคืนก็ต้องคอยระมัดระวังอยู่ยามตามไฟอย่างเข้มงวดยิ่งตามรอยต่อของทั้งสามจังหวัดดังกล่าวก็จะมีชุมโจรที่น่าเกรงขามอาทิเสือฝ้ายและเสือมเหสวนเป็นต้นโดยเฉพาะเสือมเหสวนมีชื่อเสียงโด่งดังมากในเรื่องอยู่ยงคงกระพันยิงฟันไม่เข้าเล่ากันว่าเพราะเสือมเหสวนมีพระเครื่องชั้นดีอยู่องค์หนึ่งที่อาราธนาอยู่บนคอตลอดเวลา เป็นพระเนื้อชินประทับนั่งปางมารวิชัยสองหน้านั่งเอาเศียรสวนทางกันสมัยนั้นเรียกกันว่าพระสวนสืบต่อมาจึงเอาชื่อของเสือมเหสวนมาเรียกเป็นชื่อพระพิมพ์ว่าพระมเหสวนซึ่งพระมเหสวนเป็นพระประเภทเนื้อชินเงินหรือเนื้อชินแข็งหรือที่เรียกกันว่าเนื้อชินกรอบมวลสารจะเป็นส่วนผสมของเนื้อดีบุกมากกว่าเนื้อตะกั่วซึ่งเนื้อชินชนิดนี้จะมีลักษณะแข็งเมื่อผ่านกาลเวลาจะทำปฏิกิริยากับอากาศที่ชาวบ้านเรียกกันว่าเกิดสนิมซึ่งจะกัดกร่อนลงไปในเนื้อมากบ้างน้อยบ้างเล็กบ้างใหญ่บ้างแล้วแต่ปัจจัยปรุงแต่งอย่างเช่นความชื้นเป็นต้นซึ่งเรียกกันว่าสนิมขุมนอกจากนี้จะเกิดรอยระเบิดแตกปริตามผิวทั้งด้านหน้าและด้านหลังโดยจะแตกจากภายในปะทุออกมาด้านนอกซึ่งสามารถมองเห็นได้อย่างเด่นชัดใช้เป็นหลักการพิจารณาสำคัญประการหนึ่งซึ่งพระมเหสวนกรุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดสุพรรณบุรีจะมีมากมายหลายพิมพ์ทรงสามารถแบ่งแยกเป็นพิมพ์ใหญ่ได้ห้าพิมพ์คือพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางพิมพ์เล็กพระสวนเดี่ยวพระมเหสวนสวนตรงซึ่งณปัจจุบันเป็นที่นิยมเล่นหากันอย่างกว้างขวางทุกพิมพ์โดยเฉพาะองค์ที่มีคราบใคร่ความเก่าปรากฏไม่ว่าจะเป็นพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ก็ล้วนแต่มีราคาค่างวดทั้งสิ้นดังนั้นต้องใช้การพิจารณาอย่างละเอียดและพิถีพิถันทั้งเรื่องของเนื้อองค์พระและผิวขององค์พระปฏิกิริยาต่างๆที่เกิดตามอายุและสภาพแวดล้อมกระทั่งพื้นผิวภายนอกก่อนใช้หลังใช้และข้อสำคัญที่ต้องจดจำไว้เสมอก็คือพระมเหสวนจะพบเฉพาะที่กรุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดสุพรรณบุรีกรุเดียวเท่านั้นจะไม่ปรากฏในกรุอื่นหรือจังหวัดอื่นใดทั้งสิ้นส่วนคาถาของเสือดำในภาพยนตร์เสือที่ท่องว่าสังขาตังโลกวิทูสารพัดศัตรูวินาศสันตุ ซึ่งในภาพยนตร์เรื่องเสือนำบทนี้มาใช้เพื่อเสกฝุ่นทรายสลายอาวุธและทำลายอาคมศัตรูให้เสื่อมถอยซึ่งคาถานี้มาจากไสยเวทโบราณขอพระแม่ธรณีคุ้มครองเป็นคาถาที่ใช้เพื่อป้องกันอันตรายและขับไล่ศัตรูโดยมักนำไปใช้คู่กับพระแม่ธรณีคาถานี้เชื่อว่ามีพุทธคุณในการทำให้ศัตรูพ่ายแพ้และทำให้พิษสงของอาวุธเสื่อมลงสามารถท่องคาถานี้พร้อมกับการเสกฝุ่นหรือดินเพื่อทำลายอาคมของศัตรูได้และนอกจากนั้นในภาพยนตร์เรื่องเสือเสือดำก็จะมีอาคมวิชาธนูมือซึ่งเป็นวิชาของนักรบไทยตั้งแต่สมัยโบราณวิชานี้จะมีอานุภาพมากหรือน้อยอยู่ที่อำนาจพลังจิตและการฝึกฝนใครฝึกมามากก็ได้มากใครฝึกมาน้อยก็ได้น้อยหรือไม่ได้เลยยกเว้นมีตัวช่วยแบบวิชาอาจารย์ฉลองเมืองแก้วอาจารย์ฉลองท่านจะลงธนูมือให้ลูกศิษย์แต่ของท่านจะเรียกว่าธนูพรายคือเอาน้ำมันพราย มาลงที่มือเวลาต่อยคู่ต่อสู้จะเหมือนมีผีพุ่งไปทั้งตัวลูกศิษย์ท่านตัวเล็กๆเคยต่อยคนตัวใหญ่สลบเหมือดในหมัดเดียวผู้ที่แสดงวิชาธนูมือแล้วมีบันทึกไว้คือหลวงปู่ภูวัดอินเกจิผู้เฒ่าศิษย์สมเด็จโตวัดระฆังตามประวัติหลวงปู่ภูกับพระพี่ชายของท่านคือหลวงปู่ใหญ่มาบูรณะวัดอินนี้ด้วยกันแต่หลวงปู่ภูนั้นท่านชอบธุดงค์เมื่อสร้างวัดได้พอเจริญขึ้นหลวงปู่ภูก็ปลีกวิเวกออกธุดงค์ปล่อยให้พระพี่ชายดูแลวัดแต่เพียงผู้เดียวต่อมาวัดนี้มีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นมีพระมาจำพรรษามากมายหลวงปู่ภูได้แวะมาเยี่ยมหลวงปู่ใหญ่หลวงปู่ใหญ่จึงชักชวนหลวงปู่ภูให้มาพักที่วัดนี้จะได้ช่วยกันบูรณปฏิสังขรณ์วัดด้วยกันเมื่อหลวงปู่ภูรับคำโดยหาคิดไม่ว่าจะมีเรื่องกวนใจมากท่านจึงต้องใช้วิชาธนูมือเล่ากันว่ามีพระเจ้าถิ่นอยู่องค์หนึ่งอายุรุ่นราวคราวเดียวกันกับหลวงปู่ภูว่าหลวงปู่ภูตัวใหญ่แล้วแต่พระองค์นี้ใหญ่กว่าหลวงปู่ภูอีก พระรูปนี้เขาหมายมั่นปั้นมือว่าจะเป็นเจ้าอาวาสต่อจากหลวงปู่ใหญ่แต่เมื่อหลวงปู่ภูมาจำพรรษาที่นี่ทำให้รู้สึกเดือดร้อนใจมากเพราะพรรษาหลวงปู่ภูมากกว่าซ้ำยังเป็นน้องชายแท้ๆของหลวงปู่ใหญ่อีกพระองค์นี้จึงคอยหาเรื่องหลวงปู่ภูตลอดพูดลอยๆแขวะหลวงปู่ภูบ้างคอยจ้องหาเรื่องอยู่ตลอดหลวงปู่ภูขณะนั้นเพิ่งกลับมาอยู่วัดถึงแม้จะเป็นน้องหลวงปู่ใหญ่แต่ก็เหมือนหัวเดียวกระเทียมรีบพระลูกวัดส่วนมากก็เป็นพวกพระองค์นี้หลวงปู่ภูขณะนั้นมีความรู้สึกรำคาญใจมากบางครั้งถึงกับจะแบกกลดหนีออกไปแต่ด้วยกำลังใจที่เป็นคนใจเด็ดเดี่ยวไม่เคยย่อท้อต่อสิ่งใดจึงอดทนอยู่ แต่แล้วความอดทนของท่านก็ขาดผึ่งลงเมื่อขณะเสร็จจากทำวัดเช้าในพระอุโบสถพระองค์นี้ได้มายืนต่อว่าท่านท้าทายท่านพอพระรูปนี้ถือว่าตัวใหญ่กว่าท่านอีกจึงไม่มีความเกรงกลัวหลวงปู่ภูหลวงปู่ภูสุดจะอดกลั้นจึงเดินไปเผชิญหน้ากับพระองค์นั้นลักษณะตอนนั้นคงจะเหมือนเวลาโปรโมทนักมวยที่ต้องเอานักมวยทั้งคู่มาเผชิญหน้ากันยังไงอย่างนั้นในระยะประชิดตัวหลวงปู่ภูยกหมัดขึ้นแค่เอวต่อยไปที่ท้องของพระองค์นั้นเบาๆพระองค์นั้นถึงกับทรุดลงไปชักดิ้นชักงอน้ำหูน้ำตาไหลพรากออกมาของที่ฉันเข้าไปก็อ้วกกระอักออกมาหมดร้อนจนถึงหลวงปู่ใหญ่ต้องมาขอร้องหลวงปู่ภูให้แก้ให้หลวงปู่ภูจึงยอมถอนพระเวทออกแต่พระองค์นั้นก็ต้องให้พระลูกหาบหามไปกุฏิหลังจากนั้นพระองค์นั้นก็เข็ดไม่กล้ายุ่งกับหลวงปู่ภูอีกเลยนี่แหละมั้งครับที่เขาเรียกว่าโลภโกรธหลงคือเส้นทางสู่ความหายนะเรื่องราวเกี่ยวกับคาถาอาคมต่างๆของสี่เสือที่ใช้ในภาพยนตร์เรื่องเสือนั้น ล้วนมีตำนานและมีที่มาในประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจยิ่ง ซึ่งส่วนใหญ่เวทมนต์คาถานั้นล้วนมีวัตถุประสงค์คือการควบคุมทั้งสี่ธาตุหลัก คือดินน้ำลมไฟ ทำให้เกิดความเชื่อที่เกี่ยวกับการจะสังหารผู้ที่มีคาถาอาคม ต้องไม่ให้เท้าผู้ถูกสังหารติดพื้น เพื่อไม่ให้เชื่อมโยงกับธาตุดินได้ เพราะมิฉะนั้นจะฆ่ายังไงก็ไม่ตายนั่นเองครับ ครับและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวที่ผมหยิบมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยคุณผู้ฟังมาณที่นี้ด้วยนะครับ แต่ถ้าหากว่าคุณผู้ฟังชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ จะได้แจ้งเตือนไปยังโทรศัพท์ของคุณผู้ฟังนั่นเองครับ นัตถิ ปัญญา สมาอาภา แสงสว่าง เสมอด้วยปัญญา ไม่มี สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ